มาแซ่บๆ นำกัน แจ่วเพี้ยมันขมนี่ โอ้ย ตักใส่ตอนนี้ ตอนนี้ลมแฮงท่านผู้ชมนี่ เอา ครับ สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมากินซอยจุ๊ บ่าวเหลาไปโพนทองมามื้อเช้านี่ นี่ ท่านผู้ชมนี่ ได้คันนาบักใหญ่เลยนี่ ได้คันนาแน่ แล้วก็ 30 กีบแน่นี่ ท่านผู้ชมนี่ นี่ โอ้ย งามๆ ประมาณ 7 โมงกว่า ที่สำคัญในตัวนี้ท่านผู้ชมนี่ อุ้ย ตับ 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 แต่ว่าหวานจ่วยเถอะ เอากับเนื้อ เนื้อกับเนื้อแดงนี่ สั่งแม่ค้าว่าเอาตัวแดงๆ แม่ค้าว่าซั่น บ่าวเหลาเอามาจุแซ่บๆ กับหมูหำว่าซั่น เอามา เดี๋ยวบ่าวเหลาสิ
ถ่ายคลิป
แจ่วนี่ อู้ แจ่ว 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 เบิ่งท่านผู้ชมนี่ ขี้เพี้ยหอมๆ เอา บ่าวเหลาสิซอย อ่ะ ขออนุญาตซอยกันท่านผู้ชมนี่ เอา มื้อนี้ถ่ายแบบไกลๆ โดดให้พี่ให้น้องรับชม
ตัวนี้นะก่อนมัน
นี่ฮะ
ตัวนี้ก่อนนี่
เออ นี่ เดี๋ยวข่อยซอยตัวนี้ก่อนติล่ะ โอ้ย มีดก็คือบ่เข้าบาดนี่ เดี๋ยวซอย เอาเนื้อก่อนซะ
เดี๋ยวเบิ่งนี่
เอา ขออนุญาตซอยกันท่านผู้ชม อู้ย เนื้อแดง เนื้อแดง ใส่ นี่ท่านผู้ชมนี่ แดงแดงเนี่ย
เบิ่งน้องซิมเบิ่งว่าอยาก
เอา
บ่ซิมเบิ่งดอก
ซอยก่อนเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เนื้อคือว่างาม ในงามดีแท้นะ ใส่เข้าไปกับข้าวฮ้อนๆ เอามาแล้วซอยกันแป๊บนึง
จังไคเป็นหมูยอถา
โอ้ เนื้อแดงคักเนาะครับ
เนื้อคัก
โอ้ เนื้อ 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 เนื้อ
บอกเขากัดกินเลยนี่ <laughs>
เอาตัวนี้สีกเอาตัวนี้สีกเอา
งามอยู่งามอยู่นี่
นี่ตัดตำผู้ชมนี่ โอ้เนื้อแดง ได้ตับมาหลายเติบอยู่ท่านผู้ชมนี่ เอาตอนไงอยู่บ่ตับ
อืม
เจ้าจะเอาตอนหน่อยบ่
อืม
เอาเมาเล้าขนาดที่เด้อ ตับ หวานๆ เอามื้อนี้ได้แนวแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องอยู่แต่กับฝาก นี่เด้อครับ ตัวนี้ได้แซ่บเนี่ยจะเคยกินหรือบ่เนี่ย ฮะ นี่ คันแท่หน้า
เนื้อ ตีใกล้วะนี่ โอ้สีใกล้
เอาคันแท่หน้า ซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่ เอามาเฮาสิมาลุยกันเลยเนาะ กะบ่าวเหลาก็สิแก้ข้าว ก่อนท่านผู้ชม จักเปีก บ่หลายเอา แก้ข้าวคือของแนวก็สิแก้ข้าวเนาะ โอ้ จวดจวดพี่น้อง มา บ่เว้าหลายใหญ่หางลุยกันเลย กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ยประมาณ7 โมงท่านผู้ชมนี่ นี่ข้าวเหนียวเฮาตั้งไว้รุมเนาะ เอาตุกเอา เพราะว่าพื้นที่เฮามันบ่หลาย เอาเนื้อก่อน คำแดกแห่งมัน ก่อนสิฝากนี่เด้อท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ส่องเบาเรานี่เด้อให้ไล่พันซับ ใกล้แล้วท่านผู้ชม900กว่าแล้วก็ให้ไล่พันซับเนาะก็เอา ผู้เพิ่นกดให้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ กดให้เป็นกำลังใจเนาะเอามาแซ่บๆกัน แจ่วเพียมคมเนี่ยโอ้ย ปลาเข้าเนี่ยก็สิมีผักหอมเปรย์แล้วก็ มะเขือ เอา ตักใส่ตอนนี้ร่มแห้งท่านผู้ชมเนี่ย เอา ครับ ข้างบ่ นี่30 กีบ 30 กีบเฮา เอาสีเอา30 กีบเฮาเนี่ยบ่ต้องซอย แสบๆนำกันเด้อ เอา30 กีบพันตับ เอา เฮ็ดแบบซูชิเลยวะ หอมป่นเฮาก็ หอมๆอ่ะ เนื้อแซ่บบ่ โอ้ขนาด มื้อนี้ครบเลย เกลือ แดดกำลังออกท่านผู้ชม ลมพัดว่อยๆได้ยังมันเสาร์ โอ้ใส่ มื้อนี้ได้มาครึ่งกิโล
บ่
เอาบ่ตับ โอ้ตับนี่มันซ่อนตับท่านผู้ชม ตอนบักใหญ่ๆนี่ เอา หวานจ่วย เนื้อนี่แดงงาม
อู้ลมมาพอดีเย็นพอดี
เยอะตัวนี้จ้ะ ซอยน้ำกินน้ำมันต้องแสบท่านผู้ชม เบิ่งสิซอยให้ ซอย30กีบให้หมอหำก่อน โอ้สุดยอดแห้ง เนื้อนี่โอ้ยในใจขนาด
นี่นะผมมักกิน
ข้างหน้าหนา
อะไรนะ
จับจริงๆ ผักเข้าก็ได้อย่างไรเนี่ย ตับตอนนี้แห้งคักวะเอา ใส่วงสดเบิ้ง แก้วนี่ก็ใส่ใจ เอา สดคำใหญ่ๆฝากพี่ตอนน้อง หวานจ่วย เอาอีกเป๊กที่สอง โอ้เขาท่าแห้ง เอายองยอง
อีสังนี่
เพียมั้ย โอ้ลมพัดเย็นเด้ ลมพัดว่อยๆเลย30 กีบ เอาแจ่วเข้ามาจาน
เออพี่น้องบอย
โอ้ ได้ใจแต่มื้อนี้
หาปาดหน่อยเนี่ย ปาดได้แล้ววะ
จะเอาตัวหนาๆนี่บ่ เอา เอาปาดให้หมอหำก่อน เอา
เมื่อ
ซ่อนเนื้อแดง มึงข้างหน้าท่านผู้ชม ขาวจุดไว้อยู่ โอ้หอมหอม มันก็สุดยอดเท่านั้นแหละท่านผู้ชม ซอยจุ๊ เอา กะ เวลาก็สิยาวแล้วเนาะ ก็ บ่าวเหลาก็สิจบคลิปเพียงแค่นี้ ท่านผู้ชมก็ ฝากคือเก่าพี่น้อง มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ให้บ่าวเหลา Channel นำแน่เด้อ บ่าวเหลา Channel ทางช่องยูทูบก็สิได้ 1,000 คน ยังอีกบ่หลาย ก็ฝากพี่น้อง กดติดตามบ่าวเหลา ก็คอมเมนต์บ่าวเหลา ก็ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เพราะว่าบ่าวเหลาก็พอได้ถ่ายให้พี่ให้น้องรับชมตลอดไปเนาะ ก็ขอบคุณ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ว่าบ่าวเหลาสินำเมนูใดมาฝากพี่ตอนน้อง ก็ฝากกดติดตามเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนพี่น้อง